ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อป
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้ง FC ฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็จะมาเชิญชวนพี่น้องทำบุญร่วมกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปเว้าเรื่องทำบุญเนาะ <laughs> คลิปที่แล้วที่ขนมวุ้นได้ลงไปเนาะ ก็มี FC เพิ่นสอบถามกันเข้ามาเนาะว่าขนมวุ้นมีปัญหาหยังบ่ คือคอมเมนต์บ่ได้เนาะ ก็คือน่าจะเป็นปัญหากับทาง YouTube บ่จ้ะพี่น้องเนาะ ที่มันน่าจะเกิดข้อผิดพลาดอิหยังสักอย่าง เฮ็ดให้คอมเมนต์มันปิดเนาะ ก็เลยคอมเมนต์มาบ่ได้ แต่ว่าขนมวุ้นก็ไปจัดการแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ตามปกติแล้วจ้ะพี่น้อง
นะนะ
ขนมวุ้นก็จะมาเชิญชวนพี่น้องทำบุญนำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็จะมีบุญผ้าป่าสามัคคีของทางวัดป่าสุขโตจ้ะพี่น้อง เป็นวัดป่าทางหมู่บ้านขนมวุ้นนี่แหละเนาะ เดี๋ยวขนมวุ้นจะขึ้นรายละเอียดให้เนาะจ้ะพี่น้อง รายละเอียดขนมวุ้นก็ขึ้นให้ตามเมื่อกี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็จะมีมุมที่เพิ่นให้สำหรับผู้ใดที่จะโอนมาร่วมทำบุญเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หรือว่าไผสะดวกก็สามารถมาร่วมทำบุญได้เนาะจ้ะพี่น้อง วันที่ 13-14 เมษายนนี้นะคะ ที่วัดป่าสุขโตนะคะ บ้านหนองดุมเนาะ ก็ตำบลไพบูลย์ อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ไผอยากมาร่วมทำบุญนำกันก็สามารถมาร่วมได้ หรือไผบ่สะดวกก็สามารถร่วมทำบุญผ่านบัญชีที่ขนมวุ้นขึ้นให้ที่ผ่านมาเนาะ ช่วงนี้ก็หน้าร้อนแบบเต็มตัวแบบเต็มที่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ้านขนมวุ้นก็ 40 องศาแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็อากาศก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆเนาะ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็น่าจะสูงสุดประมาณ 42 องศาเนาะ แต่ว่าจะรู้สึกเหมือนแบบ 43 44 องศาพี่น้อง จั่งใดช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันนำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันร้อนแฮง ระวังจะเป็นลมแดดเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะฮอดหน้าเทศกาลสงกรานต์แล้วเนาะ สงกรานต์รู้สึกว่าจะมีวันหยุดเพิ่มหลายขึ้นเนาะ สำหรับไผที่เตรียมตัวจะไปเที่ยวก็วางแผนดีๆ แล้วก็ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพเนาะ แล้วก็ไผสิไปเที่ยวไสนี่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกขนมวุ้นได้เด้อ เผื่อมีไผที่จะเดินทางกลับมาเที่ยวอุบลเนาะ <laughs> เพื่อแบบแชร์สถานที่ท่องเที่ยวนำกันนะพี่น้อง ขนมวุ้นที่คิดไว้นี่ก็ยังบ่ทันแน่ใจปานใดเด้อพี่น้อง แต่สิ่งที่เฮ็ดประจำทุกปีเลยสำหรับสงกรานต์อยู่บ้านขนมวุ้นเนาะ ก็คือการสูบน้ำจับปลาพี่น้อง ตกสูงโฟกัสตกสูงโฟกัส
<laughs>
ไอ้ยา ใครจะรับไปเลี้ยงไหมคะ มีคนจะรับไปเลี้ยงไหมคะ โฟกัสไปไหม ไปไหม ไปไหม
ไป
<laughs> ไปไหนอะ ไปไหนคะ
ไปหาตา
ไปหาตา ตาอยู่ไหน
เดี๋ยวนี้
ตาอยู่ไหนนะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง จะว่าของคนคอยบุญ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ทุกคนก็จะ ประมาณนั้นนะคะสำหรับหนูโฟกัส อันนี้แค่ส่วนน้อยนะคะ แต่ละวันนี้ก็คือวุ่นวายมากกว่านี้เนาะก็ขนมวุ้นก็จะพยายามอัดคลิปแบบช่วงเย็นเนาะบางทีก็อาจจะลงคลิปช้า เพราะว่า
มัม
มี FC หลายคนที่คิดถึงเนาะคิดฮอดหนูโฟกัสนะพี่น้องเพิ่นก็อยากให้หนูโฟกัสอยู่ในคลิปนำขนมวุ้นก็จะเลือกถ่ายเป็นแบบ
มามี มัมมี่ มัม มัมมี่ มัมมี่
ช่วงเย็นหลังจากที่ไปรับเพิ่น
มัมมี่
จากโรงเรียนเนาะประมาณบ่าย 3เนาะเพิ่นเลิกเรียนจ้ะพี่น้องเนาะตอนนี้โรงเรียนหนูโฟกัสเพิ่นก็ยังบ่ทันปิดพี่น้องขนมวุ้นก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะปิดวันที่เท่าใดเนาะแต่ก็น่าจะบ่นานจากนี้ได้ก็ปิดพี่น้อง
มาม่า มาม่า
สงกรานต์นี้โฟกัสก็จะได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ
แบบ
แล้วเราก็จะไปเล่นน้ำกันนะคะทุกคน <laughs> ใครที่มีแพลนจะไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมมาแชร์ไว้ได้นะคะ หรือว่าใครที่รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวในอุบลเนาะ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนี้ก็มาแชร์กันได้เนาะเผื่อมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวนะคะ ทุกคน ขนมวุ้นก็มีที่ที่อยากไปหลายที่มากๆนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ
แล้วไม่รู้
ได้ไปหรือเปล่าเนาะ
อยากกินแต่
แต่ว่าอยากไปเล่นน้ำมากๆค่ะ
อยากเรียนมากมาก
เดี๋ยวขนมวุ้นก็จะพาทุกคนไป
มาม่าอยากเรียนมาก
ช่วยงานคุณยายเนาะ เพราะว่าขนมวุ้นก็ไม่ได้ทำงานมาหลายวันแล้วอยู่ที่บ้านเนาะ
อยู่บ้าน
ตอนนี้คุณแม่กำลังรดน้ำอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนสายไปรดน้ำอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งนี้รดน้ำเสร็จแล้ว <laughs> โฟกัสอยู่ด้านนอกนะคะ เข้ามาไม่ได้เพราะเท้าเปื้อนเพิ่นว่า นี่แป้งผัก นานี้เพิ่นกะเอาหมุงมากางให้ผักกันเลยพี่น้องมันหอนแห้ง แต่ว่าน้ำก็คือเยอะแล้วนะ ทางนู้นก็เหมือนสวนดอกไม้เลยนะคะ แต่ที่จริงเราไม่ได้ปลูกแบบ ไม่ได้ปลูกขายไม่ได้ปลูกจริงจังเนาะปลูกแบบให้มันแซมๆเพื่อความสวยงามเฉยๆนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันสวยมากๆเอานี้แปลงข้าวโพดเรา แตงโมก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ สวยมากๆอยู่ฝั่งนู้นเนาะ อันนี้ก็คลองของเรานะคะ นี่ก็มีทานตะวัน สำหรับปลาเนาะ ปลาตอนนี้ก็พรุ่งนี้ขนมวุ้นจะเข้าเมืองนะคะ เพราะว่าคุณหมอฟันนัดนะคะ แล้วก็จะไปดูพันธุ์ปลาด้วยเนาะ ได้หรือไม่ได้ยังไงก็รอดูพรุ่งนี้นะคะทุกคน อายโย เด็กน้อยโผล่มาแล้ว <laughs> โผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว เดี๋ยวขนมวุ้นจะพาไปดูแตงโมของเราแป๊บหนึ่ง และนี่ก็คือแตงโมของเรานะคะทุกคนนี่ แตงโมก็ไม่เยอะนะ เพราะว่าเม็ดมันมีนิดนึง เราก็ปลูกตามที่เรามีนะคะ ปลูกอย่างละนิดละหน่อยเนาะ ระหว่างนั้นก็จะมีต้นมะเขือด้วยนะคะ มะเขือ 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 ต้นโหระพาเอย แล้วก็ต้นพริกเอย แต่ตอนนี้เหมือนจะมีเด็กสนุกอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้ก็มีจะเลี้ยงปลานะคะ แล้วก็มีสวนผักแล้วเนาะ แล้วก็เริ่มมีโครงการใหม่ของเรานะคะ อยู่ตรงนี้ ตอนแรกคิดว่าจะเลี้ยงไก่เนาะ แต่ก็ต้องรอดูก่อนนะคะ ที่คิดไว้แม่บอกว่าอยากเลี้ยงไก่บ้านนะคะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้ลงทุนเยอะเท่าไก่ไข่เนาะ พวกเรื่องอาหารอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะคะ มีคนแอบสนุกอยู่ฝั่งนู้น นี่ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังรดน้ำฟักทองอยู่นะคะ ฟักทองมีอยู่ที่บ้านเก็บไปแล้วประมาณ 4 ผล สี่ลูกนะคะ คนรดน้ำนะคะทุกคน <laughs> ถ้าถือรถแบบใช้บัวรดเนาะ วันที่เราไม่ได้ใช้สายก็จะเหนื่อยเป็นพิเศษนะคะ เพราะมันเยอะมากเนาะ ฝั่งนู้นก็เยอะ มาดูสองคนนี้นะคะ
ถอยออกเลย มา
<laughs> มีอยู่อีกชุดหนึ่ง มาดูดอกทานตะวันของเรานะคะทุกคนนี่ สูงมากแล้วก็ดอกใหญ่มาก แต่อันนี้ดอกเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> ดอกทานตะวันต้นนี้จ้ะมันคือหลายแท้
นี่มันมีหลายต้นอยู่แล้วมันออก
<laughs> ออกเบิดทุกกิ่งเลย อันผุนเขามีดอกเดียวเองนะเว้ย เบิ่งทีละ
แม่ต้นนี้ก็ต้องมี
ต้นนี้มันคือมีหลายแท้เอา
โอ้ยเดี๋ยวมันก็เหยียบมะเขือแม่
เนาะ
ตั้งเลย
ทำอะไรกันคะตรงนู้นอะ <laughs> ม่วนเพิ่น ม่วนเพิ่น <laughs> หน้าตาดูสดชื่นเนาะ เดี๋ยวสงกรานต์เขาสิคิดเกมมาให้เล่น
โอ้ยเดี๋ยวก็เหยียบพริกแม่ถอยออกพริกแม่จะตายแล้วนั่นถอยออกเลย
เดี๋ยวสงกรานต์จะหาเกมมาให้ทุกคนเล่นด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยวขอคิดก่อนนะว่ามีเกมอะไรบ้างเนาะ ต้อนรับหน้าร้อนสงกรานต์ด้วยการเล่นน้ำนะ <laughs> มาตอนอาบน้ำนี่ห้องจนว่าได้น้ำถึงนานะ มาจังสีนะ
มันจะรดของเสร็จไหมเนี่ยมันขึ้นแต่มันแดดด้วยเนี่ย
ทานตะวันต้นนั้นต้นต้องแบบดอกต้องอลังการมากแน่ๆเลยเพราะมันสูงมาก อีกนิดนึงจะสูงเท่าขนมวุ้นอะต้นนู้น <laughs> ต้นนู้น สูงมาก น่าจะดอกใหญ่มาก บึงทางคุณ ทานตะวันปลอมอยู่หนึ่งดอก <laughs>
อะไรเนี่ย
รดน้ำดอกทานตะวัน <laughs> ทานตะวันปลอม
ไปเห็ดมันเนาะ มันจะได้สปริงเกอร์แล้วบอกพ่อเขา ไม่ไหวมันรถยากมีแต่ของลากสายไปลากมามันก็ ทับของหักของ สายมันหนักแห้งอย่างนี้มัน โอ้ เป็นยังไง ดอกไม้จะบานทันสงกรานต์ไหมเนี่ย อ๋อ สงกรานต์หน้าร้อนมาก มีดอกไม้บานก็ชุ่มฉ่ำนะเนี่ย เอา อันนี้สายแม่ดิ มันจะหัก เอา ไป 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 ไปลูกไป
ตอนนี้หนูโฟกัสก็กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานเลยนะคะทุกคน <laughs> เฮาก็อยากเล่นคือกันเด้อ แต่ว่าบ่ได้เนาะ บ่มีชุดเปลี่ยน <laughs> ของโฟกัสก็มีสำรองสองสามชุดเนาะ ที่ขนมวุ้นเตรียมมาให้นะคะทุกคน น่าจะเย็นมากเลยอ่ะ แม่ขนมวุ้นเพิ่นก็บ่นอยู่ในสปริงเกอร์แหละพี่น้อง เพราะว่าสายน้ำมันหนักเนาะ เพราะมันใหญ่เนาะ เบิ่งข้างหลัง สนุกเขาแหละ
ตอนนี้เนี่ย มันหกแล้วนี่ มันหกแล้วนี่ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา
ตอนนี้แม่ขนมวุ้นเพิ่นก็กำลัง
หญ้าบ่ได้
รดน้ำถั่วอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหลังจากรดน้ำเสร็จ ขนมวุ้นก็จะไปเก็บถั่วไปให้ยายขายเนาะ
เอา พอแล้วลูก เอา เอา พอแล้วเด้อ มันคันเด้อ อย่าหมุนมาเด้อ
ตอนนี้ขนมวุ้นก็ได้เก็บถั่วเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้แม่เพิ่นเอาไปให้ยายเอาไปขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ ส่วนหนูโฟกัสก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่แล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขนมวุ้นก็จะจบไปเพียงเท่านี้เนาะจ้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ทำอะไรอะ อาบน้ำเหรอ
ถ้ายิงได้นะป๊าป๊า เอามาอ่าฮะ โตนี่พี่ป๊าป๊า นี่นี่โนป๊าป๊า ถ้ายิงได้โนป๊าป๊า เอามาอ่าฮะ โตนี่โตนี่พี่มาม่า นี่นี่นี่ป๊าป๊า ให้มาโนมาม่า มา โตนี่โตนี่พี่ป๊าป๊า โนป๊าป๊า โนป๊าป๊า เอามาฮ่าฮ่า โตนี่โตนี่พี่ป๊าป๊า โนป๊าป๊า ให้ไงโนป๊าป๊า เอามาฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า